น้องบ่าวลาวเหนืออินดี้นะครับ วันนี้ได้มาตรงที่อนุสาวรีย์นะครับทุกคน บอกแล้วบรรยากาศนี้น่าจะฝนไม่ตกนะทุกคน ผมได้มาเห็นวงเวียนอนุสาวรีย์นะทุกคน คือแบบใหญ่มากนะครับ นี่เลยครับทุกคน มีแต่รถยนต์ที่แบบเยอะแยะมากมายทุกคนครับ วันนี้เราได้มาเห็นนะครับ รถขนส่งนะครับ อยู่ในประเทศไทยคือแบบเยอะแยะมากมายทุกคนครับ มันเป็นรถเมล์นะครับ เนี่ยครับ อันเนี้ยสีน้ำเงินนี้นะครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าคือรถเมล์ เรียกว่ายังไงดีครับ รถเมล์ไฟฟ้านะทุกคน ผมเพิ่งรู้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้คือแบบเป็นคิวรถเมล์ด้วยเนาะ นี่ครับ รถนี่คือแบบเยอะแยะเลยนะครับ รถเมล์นะทุกคน มองไปทางนู้นทางนี้ก็เห็นมีแต่รถเมล์นะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็รถยนต์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นวงเวียนขนาดใหญ่อะทุกคน อยู่ตรงที่อนุสาวรีย์นะครับ วันนี้ผมได้มาเห็นนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นทางรถไฟนะครับทุกคน โค้งตั้งแต่นู่นเลยนะครับ แล้วก็โค้งมาแบบนี้นะครับ สะพานลอยก่อนนะครับ ตั้งแต่จุดที่ผมได้อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้อ่ะนี่ครับ โค้งไปตามรถไฟเลยนะครับ สะพานลอยนะครับ คือยาวมากนะครับ จนไปสุดทางนู้นเลยนะครับ ที่ทางรถไฟไปทางนู้นนะครับ สะพานลอยนะทุกคน จะไปหรือว่าเป็นเราเดินเท้านะทุกคน ก็ขึ้นเหนือหัวเลยทุกคนครับ นี่ครับ ตรงนั้นก็ยังมีเป็นลิฟต์อีกนะครับ ที่ความเจริญของประเทศไทยนะครับทุกคน นี่ครับ รถยนต์เกือบเยอะแยะมากมายทุกคน อยู่ในเมืองไทยนะครับ โอ้โห เราได้มาเห็นวันนี้นะครับ สะออนตาสะออนใจจริงๆเลยนะครับ ก็ผมเคยเห็นแต่เขาถ่ายคลิปหรือว่าอยู่ในละครในหนังนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาเห็นตัวจริงนะครับทุกคนครับ อนุสาวรีย์ของประเทศไทยนะครับ คือแบบใหญ่มากนะครับ สูงด้วยนะครับ สูงกี่เมตรผมก็ไม่ได้รู้นะครับทุกคน ผมไม่ได้ศึกษามานะครับ นี่ครับ แล้วก็วงเวียนขนาดใหญ่มากนะครับ รถเมล์นี่คือแบบเยอะมากเลยนะทุกคน โอ้โห ทุกคนเคยนั่งรถเมล์อยู่ตรงนี้สายอะไรบ้างครับ สามารถบอกผมได้นะครับ ผมเห็นว่ามันมาเยอะมากนะครับ แต่น่าจะผมนั่งไปไม่ถูกเหมือนกันครับ รถแบบเยอะมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นจุดสถานีรถไฟด้วยนะครับ คนที่แบบเราจะขึ้นรถไฟนะ ที่แบบคนที่แบบเยอะมากนะครับ โอ้โห เดี๋ยวรถก็ติดมากนะครับ ในกรุงเทพนะทุกคน วันนี้เราได้มาเห็นนะครับ นี่ครับ สวยนะครับทุกคน แล้วก็ยังมีเป็นดอกไม้ด้วยนะครับ อยู่ข้างบนนะครับทุกคน ผมจะเข้าร่มก่อน ร้อนนะทุกคน ผมฝากทุกคนมาชมนะครับ นี่ครับ วันนี้สิ่งที่เราได้มาเห็นนะครับ วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะทุกคน ก็ไม่มีเพื่อนมาด้วยนะครับ ร้อนมากทุกคน โอ้ย สิ่งที่เราได้มาเจอเนาะ พอเข้าร่มก็เย็นนะทุกคน ลมดีนะครับ ลมเย็นไฟฟ้านะครับ ความรถติดนี่คือแบบเยอะมากนี่ครับ นี่เลยครับ เขาบอกว่าประเทศไทยนี่เขารถติดใช่ไหมครับ ต้องติดไฟแดงไฟเหลืองนะครับทุกคน แต่ว่าอยู่บ้านผมนะครับ หรือว่าอยู่ลาวนะครับ รถติดนี่ก็คือรถติดขี้ตมขี้โคลนนะทุกคน รถนี่คือแบบเยอะมากเลยนะครับ อยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ยังมีรถไฟนะครับ คือผ่านมาบ่อยมากเลยนะครับ ทุกคนเคยนั่งรถไฟเส้นนี้ไหมครับ FC นะครับ หรือว่าอาจจะไม่เคยนั่งนะครับ สามารถบอกผมได้นะครับ แล้วสะพานลอยนี่ก็เชื่อมต่อในห้างอีกนะครับทุกคน นี่ครับ บรรยากาศนี่คือเย็นมากเลยทุกคนผมไม่ได้เข้ามาอยู่ร่มนะแล้วตรงนี้นะครับ ยังมีการปลูกสร้างอะทุกคนเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลนะครับ ขนาดใหญ่อะทุกคน นี่เลยครับทุกคน โอ้โห ก็มีการปลูกสร้างนะตรงนี้นะครับ ผมเลยมาเห็นนี่ก็มีการปรับปรุงอะทุกคนครับมีการก่อสร้างเลยนะครับ ผมก็มาแค่แบบ แบบมันดูแบบ ยิ่งใหญ่จริงอะทุกคนประเทศไทยนะครับ เส้นทางรถยนต์นะครับ รถไฟฟ้านะครับ เดินทางสะดวกสบายมากนะครับ อุ้ยรถไฟทุกคน ป้าโตสุดยอดหลายทุกคน วันนี้ผมเลยมาเห็นนะครับ ความเจริญก้าวหน้าของประเทศไทยนะครับ เส้นทางลาดยางนะครับ ขนาดใหญ่อะทุกคนวันนี้ผมได้เข้ามาในกรุงเทพนะครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยเข้ามาในกรุงเทพสักเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ได้เข้ามาบ่อยมากทุกคนบรรยากาศดีมากทุกคน พอผมได้มาวันนี้นะทุกคนโอ้ย ดีทุกคนโอ้โห แต่ว่าดูตรงนี้ตึกอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ผมเห็นเป็น เกี่ยวกับน่าจะเป็นบริษัทช่อง5ด้วยนะทุกคนติดอยู่ตรงนั้นนะ อยู่ตรงป้ายตรงนู้นทุกคนนะผมเห็นนะครับ อยู่ตรงนั้นทุกคนนะตึกคอนโดนั่นเลยครับคอนโดอันต่ำๆนะทุกคน มีเป็นช่อง5น่าจะเป็นคอนโดหรือว่าเป็นบริษัทนะครับ มีบริษัททีวีช่อง5เลยทุกคน ไม่ได้ดูช่องนี้นานมากแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน รถคือแบบจากไกลเลิกไกลมาทุกคนครับเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีแต่ผู้คนที่เขาเดินเท้านะทุกคนครับ เดินไปทำงานกันเนาะแบบเยอะมากเลยครับโอ้ยรถยนต์คือแบบ กวนไปกวนมาทุกคน ขับไปไม่ถูกเลยทุกคนครับว่าวงเวียนตรงนี้มันมีกี่เลนครับทุกคนแล้วก็มีกี่ซอยครับทุกคนสามารถบอกผมได้นะครับ โอ้โหเนี่ยรถกู้ชีพมาแล้วทุกคนรถกู้ไฟนะครับ รถคือเยอะมากแล้วก็ยังมีเป็นจอทีวีอ่ะทุกคน นะครับ จอขนาดใหญ่มากนะครับโชว์อยู่ฝั่งนู้นแล้วผมจะพาทุกคนมาเบิ่งนะครับความงามของประเทศไทยทุกคน ความเจริญของบ้านเมืองของเขานะครับ เนี่ยครับผมบอกเลยว่า แบบมันสวยมากทุกคนตรงนี้ก็เป็นโรมขายของนะครับขนาดใหญ่นะทุกคน นี่เราได้เดินมาฝั่งนี้นะครับเดินอ้อมอนุสาวรีย์นิดนึงครับ ก็อยู่ใต้ รถไฟนะทุกคนสะพานนี้ก็คือยาวมากเลยนะครับ เราเดินมานิดนึงนะครับทุกคน นี่ครับ แล้วก็ยังมีเป็น บันไดเลื่อนนะทุกคนโอ้ยอยู่ในประเทศไทยนะครับ นี่ เลยครับทุกคน แบบผมบอกเลยว่า ขึ้นมาบันไดนะครับบ่ต้องได้เลื่อนนะทุกคน สะดวกสบายมากนะครับเป็นขั้นไดเลื่อนนะทุกคน ขนาดใหญ่มากนะครับ นี่นะครับประเทศเขาพัฒนานะครับ ฝนตกใส่มันบ่ชอดบ่ทุกคนครับ ตากแดดตากฝนเลยทุกคนฟ้าตัวคันไดเลื่อนครับ อยู่ในวงเวียนอนุสาวรีย์ครับ แล้วรถยนต์เขานะครับก็เยอะมากนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับนี่ครับ เราได้มาดูมุมนี้นะครับก็สวยมากเลยนะครับ โอ้ยทุกคนเคยเข้าไปเดินเล่นตรงนี้บ่ครับ ตรงข้างในนะครับ มีรั้วอย่างดีนะครับทุกคนที่เราได้เห็นวันนี้นะครับ ก็เป็นรูปปั้นแล้วก็ยังมีเป็นคนถือระเบิดนะครับถือปืนนะครับแล้วก็ถือสมุดนะครับถือลูกเรียกว่าไงครับถือแบบลูกปืนขนาดใหญ่อะทุกคน มีถือหลาบเลยนะครับแต่ว่าอยู่อีกด้านหนึ่งครับทุกคน นะครับ โอ้ยทางนี้ก็เป็นจอขนาดใหญ่ทุกคนจอทีวีนะครับ ครับใหญ่มากสวยอะทุกคน ฝนตกกบตงห่วงทุกคนอะมีร่มแบบ เกี่ยวกับรางรถไฟข้างบนด้วยนะครับ มาฝั่งนี้จะเป็นบันไดเลื่อนลงปกตินะครับ โอ้โหความเจริญทุกคน นี่ครับ สวยมาก ว้าวทุกคน ครับตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลเขาสร้างใหม่นะครับ มาดูทางนี้จะได้เห็นแบบชัดๆเลยทุกคนครับ โอ้เราไม่ได้เข้ามากรุงเทพนานแล้วทุกคน เราก็ไม่ได้เคยมาจุดนี้ด้วยนะครับ พอได้มาเห็นนี่ก็คือแบบ การสร้างของเขานี่คือแบบเร็วมากเลยนะครับ ครับอนุสาวรีย์งามครับทุกคนสวยครับตรงนี้นะครับ ผมบอกว่าเลยจุดในกรุงเทพนะครับจุดนี้ก็คือแบบ ทางรถวงเวียนนี่คือแบบใหญ่มากทุกคน เนี่ยครับซอยนี่คือแบบเยอะมากนะทางรถแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่คือแบบเยอะแยะมากมายทุกคนครับ นะครับ ความสวยของในประเทศไทยนะนี่แหละครับเขาบอกว่าประเทศชาติของเขาที่แบบมันพัฒนานะครับแล้วก็เจริญนะครับสิ่งที่เขาลงมือทำอะไรก็คือทำเลยนะครับไม่ต้องว่าให้มีแบบ ประเทศนอกเข้ามาลงทุนนะครับทุกคนครับหรือว่าสร้างคอนโดนะครับมีแต่ ลงทุนนี่ก็มีแต่คนไทยอะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับเขาเรียกบอกไปเลยว่าคนไทยนี่คือแบบเก่งหลายนะครับการสร้างการนี้ยังก็แล้วแต่นะครับ ยังมีเป็นรถไฟอีกนะครับแถววงเวียนนะครับการเดินทางก็บอกเลยว่าสะดวกสบายนะครับรถตู้รถเมล์นี่คือแบบเยอะแยะมากมายทุกคนนี่ครับรถเมล์ไฟฟ้านี่คือเยอะมากเลยนะ ในประเทศไทยนะครับสิ่งที่เราได้เห็นนะครับทุกคน นี่เลยครับ เห็นแบบนี้แหละครับทุกคนก้วนไปก้วนมาแบบนี้แหละครับ ว้าวทุกคน เยอะมาก โอ้โห เยอะหลายทุกคน สิ่งที่เราได้มาเห็นวันนี้นะครับ เห็นแล้วแบบไม่ค่อยอยากจะเดินทุกคน เพราะว่าเราเดินไปถึงนู่นก็ไกลประมาณสัก 200 เมตรได้นะ เห็นแบบเห็นใกล้ๆแบบนี้นะ เราเดินมาครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน เราลุกตั้งแต่ฝั่งนู้นมานะครับ ผมบอกเลยความงามของเขานะครับ หิวเข่าเลย หิวเข่าเลยทุกคน ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะครับ ตอนนี้ผมมานะ มาตั้งแต่เช้าเลยนะ โอ้โห บนหัวแล้วก็นี่ก็เป็นรถไฟนะครับ รถไฟมาเลยครับทุกคนครับ นี่นะครับ มาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับทุกคน ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบายครับ